อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูรถ Toyota เอ ที นะครับ เป็นงาน ติดตั้งกระจกไฟฟ้า อ่าบานหลังนะครับ นี่นะครับของเดิมมันจะเป็น แบบมือหมุนนะครับแต่ด้านหน้าเป็นไฟฟ้า นี่นะครับด้านหน้าจะเป็นไฟฟ้าอยู่นะครับ อ่าฝั่งนู้นก็ ไฟฟ้านะครับแต่ด้านหลังมันจะเป็นแบบมือหมุนนะครับรุ่นนี้ นะครับ เดี๋ยว เราจะมาแปลงใส่กันนะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปหาของมาให้ นะครับตัวนี้เป็น ยาริส เอ ที ตัวนี้ปี นี่นะครับสิบแปด ปีสองพันสิบแปดเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนะครับอันนี้คืออะไรนะครับชุด ชุดสายไฟชุดรางกระจก นะครับ ชุดสวิตช์ master นะครับ มีสายไฟ นี่นะครับทั้งชุดเลยลูกค้าเอามาให้นะครับเดี๋ยว ลองทำดูนะครับ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวตอนเสร็จจะมา ดูอีกทีนะครับผมเดี๋ยวขอไปประกอบก่อนนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเปลี่ยนจาก แบบมือหมุนเป็นไฟฟ้า นะครับเฉพาะด้านหลังนะครับ อ่าแล้วก็ชุด control ด้านหน้านะครับชุดสวิตช์ master อันนี้ก็เปลี่ยน นะครับแต่ ตัว control กระจกมองข้างนะครับอันนี้ยังลูกค้ายังไม่เปลี่ยนนะครับพอดีต้องเปลี่ยนกระจกอันนี้ใหม่ อ่าอันนี้เดี๋ยวมาดู นะครับว่าใช้งานปกติไหม อ่าอันนี้ด้านหน้าก่อนนะครับ อ่าขึ้นลงปกติอ่า ด้าน อ่าปกติ อ่าอันนี้นะครับด้านหลัง นี่ นี่นะครับขึ้นลง ฝั่งโน้น หลังซ้าย อ่าหลังซ้ายปกติอ่าชุด control ใช้ได้ปกติ central lock กดได้ นะครับกดได้หมดนะครับ อ่านี่ด้านหลัง control ผ่านสวิตช์ อ่านะครับ control ผ่านสวิตช์ได้หมด นะครับ ก็จะมีเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับเปลี่ยนชุด มอเตอร์ชุดราง นะครับ แล้วก็สายไฟชุดตรงนี้ เขามีมาให้หมดนะครับ แล้วก็สายไฟชุดหน้านะครับ อีกชุดหนึ่งก็ยังไม่ได้ ใส่นะเพราะว่าเดี๋ยวรอถ้าเป็นกระจกมองข้างไฟฟ้าค่อยเอามาใส่ นะครับชุดสายไฟอันนี้ก็ปกติ นะครับใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับ ยาริส เอทีฟ นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับ ของเดิม ของเดิมเป็น ไฟฟ้าด้านหน้านะครับแต่ว่าด้านหลังเป็นแบบมือหมุนธรรมดา นะครับอันนี้ก็โอเคเรียบร้อย ครับส่งงาน นะครับผม โอเคนะครับขอบคุณที่ใช้บริการ นะครับ สวยงามเหมือนเดิมทุกอย่าง ครับผม อ่าตอนนี้ก็ฝากกันไว้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ